สวัสดีครับนี่คือชมและช่วงถามมาจัดให้นะครับผมสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมม้า C Pro Horse นะครับและช่วงนี้เราก็ยังอยู่กันที่สโมสรขี่ม้าชมวิวจังหวัดระยองนะครับผม เนื่องจากว่า วันนี้นะฮะได้มีโปรนะครับมาจากอเมริกานะครับชื่อโปรอังเดนะครับจะมาทำการฝึกสอนนะฮะในเรื่องของการขี่ม้าแบบ western นะครับผมแล้วก็การฝึกม้าแบบ western นะครับผมเดี๋ยววันนี้ฮะเราจะมาถามกับป้าใจดีกว่าครับผมว่าการฝึกแบบ western เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็การขี่แบบ western ขั้นพื้นฐานนั้นเป็นอย่างไรครับสวัสดีครับป้าใจครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วครับป้าใจป้าใจครับคืออยากสอบถามหน่อยครับว่าโปรอังเดนะฮะที่มาครั้งนี้เนี่ย
ค่ะสวัสดี
เขามาฝึกม้าอยู่ที่เมืองไทยทั้งหมดกี่เดือนนะครับป้าใจ
ก็เราเชิญโปรมา6 เดือนค่ะ6 เดือนสามารถที่จะ ทำให้เรารู้เราจะมา ไวกว่านั้นก็รู้สึกว่ามันระยะมันสั้นเกินไปเราอาจจะไม่ได้อะไรก็เลยบอกว่า6 เดือนดีกว่า
6 เดือน
ค่ะเริ่มต้นที่6
แล้ว
เดือน
มาฝึกม้าเนี่ยฮะฝึกม้าแบบไหนบ้างครับม้าเด็กม้าที่เป็นละหรือยังไงบ้างครับผม
ก็เราจะรับฝึกตั้งแต่ม้าที่ เรียนมีความรู้มาแล้วนะคะอายุแล้วก็มารื้อฟื้นความจำ
อือฮึ
กับม้าที่อายุตั้งแต่2 ขวบขึ้นนะคะม้า quarter หรือว่าลูกครึ่ง quarter นะคะ
อ๋อฝึกในแบบของ
western ค่ะ western ทั้งหมดใช่ค่ะ
เวสเทิร์น โปรอังเดนี่เป็นใครมาจากไหนครับป้าใจ
โปเป็น professional จากอเมริกานะคะอยู่อเมริกาเขาก็อยู่กับ คอกดังคอกชื่อดัลลาสนะมิสเตอร์ดัลลาสที่อเมริกาแคลิฟอร์เนียนะคะแต่ว่าโปรนี้ก็ได้ถ้วยมาหลายถ้วยเหมือนกัน
แล้วโปรอังเดนะฮะเขามาสอนเรื่องการขี่ม้าแบบ western ขั้นพื้นฐานด้วย
ค่ะใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ย คิดว่าตัวเองขี่ม้าแบบ western ถูกนะครับผม ซึ่งถ้าได้มาเรียนจริงๆเนี่ย ไม่ถูกเลยฮะเหมือนขี่ม้าไม่เป็นเลยจริงๆนะครับว่าพอของอเมริกาของต้นฉบับเขาขี่กันยังไง
ค่ะ
นะครับแล้วครั้งนี้จัดขึ้นครั้งที่เท่าไหร่ครับป้าใจ
ก็สำหรับโปรอังเดนี่ครั้งที่หนึ่งของคลินิกที่เข้ามาเมืองไทยนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วคอกเราเนี่ยจัดคลินิก
ครับ
western 5 ครั้งมาแล้วนะแต่ว่าโปรไม่ซ้ำกันนะคะแต่ละปีปีนึงประมาณสัก2-3
ใช่ใช่
ครั้งค่ะแต่ว่าโปรอังเดที่ว่าป้าให้มาฝึกสอนที่เรา6
ครับ
เดือนนี้ก็คือเดือนนี้เป็นเดือนแรกนะคะที่ได้จัดคลินิกกัน
เดือนนี้เดือนแรก
ค่ะใช่
แล้วจะจัดอีกกี่ครั้งครับป้า
ก็เราคาดหวังว่าจะให้ความรู้กับชาว Western ที่ต้องการหาความรู้ก็คือเดือนละครั้งนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีคนเรียกร้องต้องการมากอาจจะมากกว่านั้น แต่ว่าตอนนี้เราตั้งเป้าไว้แค่เดือนละครั้งค่ะ
เดือนละครั้ง
ใช่ค่ะ
เดือนละครั้งนะครับผมครั้งละกี่วันเอ่ย
อ่า1 วันเท่านั้นใช่ค่ะ1 วัน
1 วัน ครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาส สำคัญเลยทีเดียวนะฮะซึ่งหาได้ไม่ได้บ่อยๆนะครับผมเพราะว่าจะมีโปรจากต่างประเทศแล้วมาอยู่นานถึง6 เดือน
ค่ะ
ท่านใดที่มีลูกม้าครับหรือมีม้านะฮะที่อยากจะให้โปรอังเดนั้นฝึกนะครับผมในการขี่แบบ western จริงๆนะครับว่าเป็นอย่างไร ถึงขั้นอาจจะพัฒนาเป็นนักกีฬาได้
ค่ะใช่ค่ะ
นักกีฬา reining
ใช่ค่ะเราฝึกเพื่อที่จะให้เป็นม้าเป็นม้านักกีฬาที่ดีฝึกแบบสากลเลยนะคะก็คือว่า
ครับ ครับ
ฝึกให้ม้าเรียนรู้ว่าการที่จะก้าวไปเป็นนักกีฬาในอนาคตเนี่ยเป็นแบบไหน
ครับ
ทั้งไรเดอร์ทั้งม้า
ครับผม
เป็นนักกีฬาที่ดี
คือทั้งผู้ขี่
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ทั้งม้าด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผมป้า ไม่ทราบว่าจะติดต่อเพิ่มเติมอะไรยังไงสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ไหนบ้างครับป้า
ก็โทรมาที่สโมสรขี่ม้าชมวิวเลยนะคะก็คือป้าใจพัฒน์ 0818457622 ค่ะ
เบอร์ที่ขึ้นตามด้านล่างนี้เลยนะครับผมครับ อย่าลืมนะเพื่อนๆครับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับผมกับกีฬาขี่ม้าแบบ western
ค่ะ
reining นะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้ที่ป้าใจเลยนะฮะ10 สายแรกที่โทรมานะครับผมบอกว่ามาจากรายการของเรามี ราคาพิเศษให้
โปรโมชั่นพิเศษค่ะ
โปรโมชั่นพิเศษและขอบอกว่าในแต่ละครั้งที่ฝึกที่มาทำการฝึกกันเนี่ยอย่างฝึกคลินิกครั้งนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
ค่าใช้จ่ายไม่ได้สูงนะครับ
ค่ะ
หลายๆท่านคิดว่าโอ้โหมานี่ต้องแพงอ่ะ ซึ่งไม่แพงเลยนะครับผมเป็นราคาที่คุณจับต้องได้แน่นอน และโอกาสหน้าครับผมเราจะเอาข่าวของวงการขี่ม้าที่ไหนมาฝากโปรดติดตามกันตอนต่อไปสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีครับป้าสวัสดีครับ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 ผมแล้วนะครับผมก็มาเจอกับผู้ใหญ่ยอดนะครับผมซึ่งผู้ใหญ่ยอดก็เป็นลูกค้าคนสำคัญของ C4 Horse เหมือนกันนะครับเพราะว่าผู้ใหญ่ยอดนั้นทำงาน ใช้ม้าในสายกีฬา นะครับมาสอบถามผู้ใหญ่ครับว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของ C4 Horse แล้วเป็นยังไงบ้างครับผู้ใหญ่ครับ
ผลที่เห็นจากใช้ C4 Horse นะฮะ จะเห็นดูได้ง่ายเลยจากผิว ของเขาเนี่ย
ผิว
ผิวของม้าเนี่ยฮะ จะมันนะครับ
ครับ
แล้วดึงหนังดูแล้วรู้สึกว่า เขาจะกินน้ำอะไรปกติแล้วเขาจะไม่มีการอาการขาดน้ำนะครับแล้ว
ไม่มีอาการขาดน้ำ
ครับแล้วผมใช้การเดินทางของม้าเนี่ยไปไกลๆเพื่อไปการแข่งขันกีฬาม้ากีฬานะฮะเป็นม้า
ครับผม Endurance
endurance เป็นม้าคาวบอยม้า Barrel racing เนี่ยฮะ จะเห็นได้ชัดที่ว่าที่ม้าที่เดินทางไกลๆกลับมาเนี่ยไม่เครียด ลดความเครียดนะครับ
ครับ
แล้วกินอาหารได้ตลอดนะครับถ้าเมื่อก่อนไม่ได้ใช้เนี่ย เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางเนี่ยเขาจะกินอาหารน้อย กินน้ำน้อยอัตราขาดน้ำอัตราการขาดน้ำค่อนข้างสูงแล้วมีผลต่อม้ากีฬามีความรู้สึกว่าดีขึ้น
คือสดชื่นขึ้น
ครับ
มาสดชื่นจริงๆนะครับผมอันนี้จากปากของผู้ใช้จริงเลยนะครับผมก็ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ครับขอบคุณมากครับผมสำหรับข้อมูลดีๆที่ให้กันมานะครับผมเพื่อนๆท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์ตัว horse มาสิไปทดลองใช้นะครับมูลค่า 950 บาทนะครับผมเราให้ฟรีๆนะครับผมเพียงท่านโทรมาที่เบอร์ 0860901015 หรือ 0855525613 นะครับผมตามที่ขึ้นด้านล่างนี้นะครับท่านก็จะได้รับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมม้าซีโปฮอตไปใช้ฟรีๆครับผมสำหรับวันนี้รายการของเราก็คงจะลาแต่เพียงเท่านี้ครับผมงั้นกลับลาเลยครับผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ